เอาสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูบเออพี่น้องมื้อนี้สิไปเล่นวังเวียงเนาะถือว่าก่อนอื่นก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะก่อนอื่นขอขอบใจอาตุยกับอาตุยเนาะที่ฝากเงินมาให้ข่อยสองร้อยดอลลาร์เนาะไปรีวิวเพื่อนแล้วก็ได้ไปเล่นวังเวียงเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันว่าสิเป็นอะไรบ่เคยไปจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเนาะก็ไปตอนแรกพี่น้องสิออกจากเวียงนี่ก็ประมาณห้าโมงแลงเนาะเพื่อฮอดพุ่นก็บ่ฮู้ว่าสิจักโมงก็สิไปทางด่วนเลยพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศวังเวียงกันพี่น้องว่าสิเป็นแบบใดเนาะไปนี่พี่น้องรีวิวกลางคืนเลยทางนอกก็วิวปุ๊บชมวิวชิวๆทางคุณพี่น้องด้านลุ่มก็อยู่นี่ถือว่าอยู่สันหาเนาะอยู่สันหา อันนี้คือแม่น้ำซ่องแม่น้ำซ่องโอ้มาหอดตอนเวลาประมาณแปดโมงกลางคืนพี่น้องเนาะมาหลายคนอยู่ห้องไฟห้องมันพี่น้องเขามีครูวัดมีแต่ข่อยผู้เดียวบ่มีครูอย่ามันถือว่ายังได้มาเนาะถ่ายบรรยากาศมือเด้อพี่น้องพี่น้องบรรยากาศวังเวียงตอนเช้าเนาะตื่นมาเพื่อจะได้วิวทิวทัศน์นี่เด้อนี่โอ้ภูเขางามหลายแม่น้ำซองเมื่อคืนนี่จัดเบาๆเมาพี่น้องเลยโอ้พี่น้องมองเขาเล่นสถานที่ท่องเที่ยวโอ้ภาษาอังกฤษที่เบิ่งซุ่มโอ้ยนักเขียน ເອົາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຢູ່ຮ້ານໜ້າໂຮງແຮມທີ່ຂ້ອຍພັກເນາະ ຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຊັ້ນຫ້າຢູ່ເທິງພຸ້ນ ມີສາວວ່າຍນ້ຳເດີຕອນແລງ. ຂໍໃຊ້ຊີວິດແບບອັນນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ຳຊອງ. ວັງວຽງ. ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືໂຮງອາຫານເນາະ ເພິ່ນປິດໄປແລ້ວ ກິນບາງຢ່າງນີ້. ອັນນີ້ຄືໝ່ອງນັ່ງ ວັງວຽງພີ່ນ້ອງ ວັງວຽງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືດ້ານໜ້າເນາະ ທີ່ຂ້ອຍຖ່າຍມີແຕ່ດ້ານຫຼັງ. ນີ້ດ້ານໜ້າໂຮງແຮມເນາະ ກໍຢູ່ໜ້າໂຮງໝໍວັງວຽງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໂຮງໝໍວັງວຽງ ພູລ້ອມຮອບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊັ້ນຫ້າເດີພີ່ນ້ອງ ມີລິບຢູ່ເດ້ນີ້. ພູວັງວຽງພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປລ່ອງເຮືອເດີ ໄປລ່ອງເຮືອ ໄປລ່ອງເຮືອ ກຳລັງຊິຂ້າມຂົວ ຂົວແມ່ນ້ຳຊອງ. ນີ້ເຂົ້າຂົວແດງແມ່ນ້ຳຊອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພຸ້ນແພ ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍລິສັດທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວໝ່ອງຊິນັ່ງກິນກະຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ໂຕຂ້ອຍນອນ ໂຮງແຮມທີ່ຂ້ອຍນອນນີ້ ຕົວນີ້ ລົງໃນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
บ่ทันมีคนมาพี่น้องเอ้ย ร้อยขามบ่ผักนะ บ่ขามบ่ เพื่อนอยู่ไสนี่ เพื่อนอยู่ไส พวกเจ้าอยู่กับบ้านนี่บ่
บ้านนี้
อยู่คนพวกเจ้าอยู่บ้านนี่นี่บ่ อยู่ไสมาเที่ยวบ่หรือว่าอยู่กับบ้านนี่
อยู่อยู่นาทองพุ่นน่ะ
ฮะ ทางไหนน่ะทอง
ทางพุ่นน่ะ
ใกล้บ่ตัวนี้ไป
ใกล้บ่ใกล้บ่ใกล้บ่ใกล้
ขี่รถจักรมาบ่ได้ย่างมานี่
ขี่รถจักรขี่รถ
ฮะ อ้ายมาแต่สารวัตร
เอาตัวมาแต่สารวัตร
ฮะ
สารวัตรคือเดียว
มึงอยู่บ้านไหนอยู่สารวัตร ฮะ อยู่บ้านไหนอยู่สารวัตร
มันมันมันอยู่สารวัตรแล้วมันมาวันนี้
มาม บ้านยังอยู่สารวัตรฮะ บ่นะบ้านมึงอยู่สารวัตรนะบ้านยัง ฮะ โอ้ยบ้านมึงคาม บ่ โอ้ย นี่เด้ <laughs> บ้านมึงไกลกันแหละ มึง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 มาอยู่พี่ด้นเหรอบ่บ่ฮัม บักสารวัตร มาอยู่พี่ด้นเหรอบ่ โอ้บ่ได้มาบ้านบ่ อืมเมื่อหัน หาน้องเด็กเสิร์ฟไทยให้พี่น้อง มาผู้เดียว ชีวิตแบบชิวๆ คนบรอนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีไปเอา ว่า เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิได้กลับจากวังเวียงเนาะ ตอนมาบ่ได้ถ่ายพี่น้องมากลางคืน นี่ ถ้าตอนกลับ ทางโคตรดีเลย ไปหลุนวังเวียง โอ้โห ภูผาป่าดง วังเวียงแดงสวยงาม ทางด่วนวังเวียงพี่น้อง ตัวนี้ขาเขานครหลวงเลยตัวนี้ ทางโคตรดีเลย จะเป็นลายที่แต่ผู้ ขึ้นขั้วน้ำซ่อง ล่องยาว สองร้อยเมตรเนน้ำซ่องเลย อ่าพี่น้องตอนนี้มุ่งหน้าเขาอุโมงค์เนาะ มันเป็นหูคือหูหนูนี่บาทเนี่ย ไอ้ตาบ่วะ เขาตายบ่ตาลด เมินบ่ บ่เมินปานใด ไปก่อนไปตาลดได้เด้อ โอ้จอดหู
ไม่บอกจอ
จักลากด้วยนะ
แปดร้อยเจ็ดสิบสามกิโล
เอาพี่น้องตอนนี้ก็กลับมาจากวังเวียงแล้วเนาะมอนครหลวงแหละ ก็ถือว่าบรรยากาศก็ประมาณนั้นเลยพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ที่ลืมบ่ได้เลยก็แม่นขอขอบใจอาตุยกับอาตุย ขอให้อยู่ดีมีอายุมั่นขวัญยืนสบายดีบ๊ายบาย